ครับ สวัสดีครับ มาพบกับหนุ่มชอพอเพียงอีกนะครับ อันนี้ก็คือว่ามาติดตามผล จากการที่เราได้ดำนาไปแล้วหลังจาก เราลงคลิปไปนะครับ ก็คือว่าดำนาไปแล้ว อันนี้คือกล้าข้าวที่เราดำไปแล้วประมาณ2เดือนนะครับ ประมาณ2เดือน คือก็ จากการเตรียมดินเตรียมแปลงแล้วก็ ปล่อยพวกจุลินทรีย์ลงในน้ำแล้วก็ ข้าวที่ได้ก็สวยงามนะครับสวยจนแบบใบเขียวนี่มากเลยครับ หลังจากที่เขียวมาก็กลัวว่าข้าวจะมีอาการบ้าใบก็คือไม่ออกรวง คือใบมันเขียวมากนะครับ ก็เลย ตัดนะครับจะตัดเฉพาะปลายข้าว เพราะว่าข้าวมัน ก็จะเริ่มตั้งท้องนะครับ ก็จะเริ่มตั้งท้อง มันจะออกเป็นแบบ ต้นกลมๆนะครับ ต้นกลมๆ แล้วเราก็ไม่กล้าตัดต่ำนะฮะ ก็เป็นนาดำด้วยนะครับ ก็ตัดเฉพาะปลายข้าวนะครับ ก็สวยงามนะครับ สวยงาม อันนี้ก็คือข้าวพันธุ์มะลิกข105นะครับ105นะครับกข105ในนี้ก็จะมีนะเราก็จะใช้เป็น ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ก็จะมีเราก็จะปล่อยปลานิลนะครับปลานิลก็จะตัวประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณสัก เกือบ2เซนนะครับ ความกว้างนะเกือบ2เซนนะ เสร็จแล้วเราก็หลังจากที่ ปล่อยปลาเสร็จแล้วเราก็นำแหนแดงนะครับแหนแดงมาช่วยในการ แหนแดงก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดนะในการตรึงไนโตรเจนลงสู่ช่วยให้ข้าว เป็นปุ๋ยพืชสดช่วยให้ข้าวอีกทีหนึ่งนะครับ ในนี้ก็จะมี แหนแดงนะครับ อันนี้ก็คือ ข้าวแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าผักพายนะครับผักพายน้อยมา ปลูกเสริมนะปลูกเสริม สวยงามเลยครับ ติดตามผลหลังจากที่เราดำมาแล้ว2เดือนนะครับ2เดือน แปลงนี้ก็มีพื้นที่ประมาณ กว้าง3ยาว4ครับ ประมาณ12ตาราง เมตรนะครับ ประมาณ12ตารางเมตร2แปลงนะครับ ก็จะเป็นการเก็บลองเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ดูนะครับ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยก็ลองทำดูนะครับ ก็เป็นการ ศึกษาไปในตัวนะครับ ศึกษาดูว่าเรา ผสมปุ๋ยยังไงใช้อะไรยังไงก็จะเป็นการ ศึกษาไปนะครับเขาเรียกว่า ลงมือทำคือคำตอบนะครับ ก็ทำไปก่อนนะครับนี่ก็จะมีผัก กระแยงนะครับผักกระแยงอยู่ด้วย ก็จะมีพวกปลาหมอปล่อยปลาหมอ ปล่อยปลานิล นะครับ ก็ระหว่างข้าวออกรวงนะอันนี้มันก็ปลาอาจจะไม่โตเท่าไหร่นะครับแต่เราก็เป็นการสร้างระบบนิเวศภายในแปลงนาของเรา โดยปลาก็จะเป็นพวกปลากินพืชนะครับ นั่นนะครับก็มีลูกปลานะครับ ลูกปลาอยู่ข้างในข้าวสวยงามนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายนานนะครับก็อย่างที่ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ สวยงามเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากลองทำดูก็สามารถทำได้นะครับทำได้ในพื้นที่ที่ หลังบ้านเล็กน้อยก็สามารถทำได้ขอแค่มีแสงเพียงพอสำหรับต้นข้าวของเรา เพื่อเป็นการเก็บเมล็ดพันธุ์นะเพื่อเป็นการเก็บเมล็ดพันธุ์ อันนี้คิดไว้ว่านะครับเราสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ประมาณสัก 2-3 โลประมาณ 2-3 กิโลก็จะคิดว่าจะประสบความสำเร็จอยู่ครับเพราะว่าเมล็ดพันธุ์1กิโลเนี่ยถ้าเกิดเราไปทำนาหยอดนะ ไปทำนาหยอด มันก็จะได้ พื้นที่ในการทำนาหยอด ก็นำไปขยายเป็นข้าวเมล็ดพันธุ์อีกได้เยอะอยู่นะครับ สามารถดูแลทั่วถึงผลผลิตมันก็ จะ สมบูรณ์ตามที่เราดูแลนะครับ เรามีพื้นที่น้อยเราก็ทำน้อยเราก็ดูแลทั่วถึงครับ เป็นสำหรับ แปลง ที่เราจะเอาไปทำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์เราก็เฉพาะปลูกเฉพาะข้าวที่เราจะนำไปเป็นเมล็ดพันธุ์ สำหรับข้าวที่เราปลูกแล้วนำไป ขายหรือนำไป จำหน่ายอะไรพวกนี้ครับ ก็ปลูกอีกแปลงต่างหากนะครับแต่สำหรับนี้คือเรา เพาะเป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อที่นำไปปลูก อีกต่อไปนะครับปลูกเป็นการ เพาะเมล็ดพันธุ์นะครับ อันนี้คือรายงานผลจากที่เราได้ทำการ ดำนามาแล้ว2เดือนนะครับ2เดือนกว่าๆหลังจากที่ห่างหายโดยติดภารกิจไม่มีเวลาได้ อัปเดตนะครับไม่มีเวลาได้อัปเดตอันนี้ก็คืออัปเดตหลังจากการดำมาแล้วประมาณ2เดือน2เดือนกว่าประมาณ2เดือน ก็สวยงามครับ แหนแดงก็แพร่แล้วก็สามารถนำมาให้บ่อปลาดุกข้างๆเนี่ยข้างๆนี่ก็คือปลาดุกนะครับปลาดุก ก็เป็นอาหารเสริมให้กับปลาดุกของเรานะกินแหนแดงไปด้วยก็เป็นการประหยัด ปุ๋ยพี่หยุด ประหยัด อาหารปลาดุกนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับลืมออกไปนะครับอันนี้ก็คือ เราใช้ จุลินทรีย์ ฉีดพ่นนะครับฉีดทางใบจะเป็นพวกฮอร์โมนไข่พวกนี้นะครับบำรุงใบนะครับบำรุงใบ ทางดินเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากก็คือตอนที่เราดำแรกๆอย่างคลิปก่อนๆนะครับ เป็นการผสมดิน ผสมปุ๋ยหมักลงดินเสร็จแล้วเราก็ใส่จุลินทรีย์ลงไปผสมในน้ำนะครับ ทางใบก็ฉีดพ่นพวกฮอร์โมนไข่ จุลินทรีย์ที่เรามีนะครับปุ๋ยหมักที่เรา ปุ๋ยหมัก ปลาพวกนี้เราก็ฉีดพ่นนะครับก็ อย่างน้อยก็เดือนละครั้งนะครับเดือนละครั้ง เดือนละครั้งก็จะได้ ผลผลิตนะข้าวก็โอเคที่เราดำนะครับที่เราดำเป็นการดำแบบ ข้าวหนึ่งต้นนะข้าวหนึ่งต้นก็แตกกอนะครับก็มีการแตกกอสวยงามนะครับ ก็แหนแดงเยอะนะครับสำหรับคนที่สนใจแหนแดงก็สามารถ มีแบ่งปันนะครับมีแบ่งปันได้ครับ ครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับ แปลงนาสาธิตของเรา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ การนำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ